สวัสดีครับผม เจอกับผมปั้นเกมเมอร์นะฮะแล้วก็เกม นักล่าปีศาจ เออ ก็ไม่รู้ว่ามันคือเกมอะไรฮะก็โหลดมาเล่นฮะ แล้วเป็นสักสองด่านแล้วแหละกระจอกมากเลยอะ แล้วไม่รีรอช้าไปเล่นกันกระจอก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 จอกจอกจอกจุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่ งับ มาฮะ ดู อุ๊ยมีตัวใหญ่ด้วย ผมขอตั้งชื่อมันว่าอะไรดี เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมีเสียงด้วยมีเสียงโคตรเท่ ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน เฮ้ยไม่โดนนะครับโอ้โห อ้าวสวัสดี อืมอืม อืมอืมเป็นไงล่ะเฮ้ย ไม่โดนนะสิอย่างนี้ก็โจมตีข้าไม่ได้หรอก ไอ้ปีศาจอืม อุ๊บวะอืม เนี่ย ไม่เสียงใครบางคน เนี่ย อีตัวใหญ่นี่ เดี๋ยวก็จะ ดับ double ปุ๊บเลย เดี๋ยวจะ double ให้ double ไม่ไม่ double แล้ว ไอ้ตัวใหญ่มาสิ นี่นี่ double อืม double double อืม double super double double cannon ปุ๊บปรับปั๊บปุ๊บ ชักว่าวเอ้ยไม่ใช่ละ โอ้โหอืม อืมจะยกโทษอะไรฮะ ข้าไม่ใช่นายท่านของแกนี่เจ็บโอ้โห เนี่ย ก็กระจอกเกินโจมตีก็ไม่โดนโอ้โหเลือดก็ไม่ลดเลย เนี่ยพวกนี้ มากเลยอะ เป็นไรของกู อุ้ยพอพูดคำหยาบ ก็ขออภัยด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในการฝึกสอน อยู่ อ่า แม่ เอ้ย แม่ เออ เสียงไม่มี อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย ไม่รู้เอาแม่ โอเคฮะมีใครได้ยินเสียงผมไหม ไม่มีเนาะ โอเคผมเล่นต่อ โอเคครับ เอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ เอ๊แต่ผมจะใส่ซับอะไรให้คนด้วยนะอืออือ อือ มันโจมตีผมไม่โดนเลยฮะ ดูดิ มันโจมตีผมไม่โดน เห็นไหมอือ แล้วไปลดด้วย ปุ๊บ อ่า เป็นไงอืออือห้าอือ เฮ้ย เออเออเฮ้ยเออ เออเออ แม่ จะดัง เฮ้ย ตัวใหญ่ อืออือได้ชื่อมาแล้ว แต่ตัวนี้ขอชื่อว่า เออบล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  เดี๋ยวค่อยเป็นนึกใหม่ เออ เดี๋ยวผม ไอ้อันนี้เองก็จะรู้ครับทุกคน คือกำลังรู้ชื่อ แต่ก็ลืม เออ เล่นกับมันหน่อย เฮ้ เฮ้ยเจ๊จับพ่ออืม อืม เฮ้จับผู้พ่อเฮ้จับผู้พ่อเออจับผู้พ่อเออว้าวนโม อืมเฮ้ยบ้าบ้าบ้าเฮ้บ้าเฮ้โฮ ฮ่าเฮ้โฮโฮ แกะแกะแกะเอ๊ เย็บ เออ ทำไมล่ะ ได้แค่หนึ่งดาว ไอ้บ้าเนี่ยไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ของแล้วเฮ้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  เฮ้ เฮ้ มาแล้วอือหือ นี่เนี่ยไม่มีใครสู้ผมได้แล้ว ผมมันเก่งเกินอืออือ ไม่ไม่ห้าหรอกอือ ข้าไม่หัวเราะกับแก อืออือ อือนี่คือโจมตีใครเนี่ยอืออือ โจมตีอากาศเฉย สวัสดี ขี้เมาอือ ต้องลงท้ายไอ้นี่ด้วยขี้เมาแล้ว โดนซัดเตอร์เซอยู่เนี่ยเว้ย แม่ โอเคสวัสดีครับ เข้ามาสิ แจะแจะแจะโป๊ะแจะเออแจะ เจ๊เจ๊เจ๊เออไม่โดนโห เจ๊เออเออเจ๊เฮ้ไม่โดนเออ ก็ไม่เจ็บเออนะ โจมตีไม่โดนเลยอ่ะอือ เออให้ เฮ้แหม อืม เลิกเล่นแล้ว เลิกเล่นแล้วไม่อยากเล่นอืออือ ขี้เมา ไม่ผมแห้งเลยเยอะ ขี้เมาอยากยืนแฮ่ นี่แหละ ผมแห้งกับขี้เมาผมแห้งสองคน ไอ้ขี้เมาตัวเดียวเฮ้ มาสิ มาสิอืออะไรเออ เอ้ยอะไรเนี่ยเออเออเออ เออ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  จบตีไม่เข้าเลยอ่ะเออเออ เนี่ยได้สองดาวก็ดีอืม เลเวลสี่แล้ว เนี่ย ว้าว อะไรเนี่ยไม่รู้ นี่คืออะไร มีใครได้ยินเสียงผมไหม โอเคไม่มีเนาะไป อันนี้อะไร หืม หืม อาวุธเหรอ อาวุธ เฮ้ยมีอาวุธแบบนี้ด้วยเหรอเฮ้ย เดี๋ยว อาวุธโคตรเต้เลย ทำไมอ่ะอุ้ย เราเจอกับอะไรไม่รู้ เฮ้ มาสิ มาไอ้ผมแห้งเลยเยอะ เฮ้ยผมตีพี่ไม่โดนหรอกอือ <laughs> นี่แหละกูคนมันเก่งโอ้ อือ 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 ฮ่า เออเออเออไม่โดนโหไม่โดน ไม่โดนโหไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้ไม่โดนไม่โดนแฮ่ มา เฮ้ย อะไรเนี่ยเราขอตั้งชื่อว่านางพญา งูนางพญาอสรพิษแมงมุม <laughs> นางพญา อสรพิษอะไรวะดีเนี่ยโอ้โอ้นางพญาอสรพิษธนูเออแบบเนี้ยอืม คิดว่าจะโดนเหรอเฮ้ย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 เจ๊เจ๊อืมอืมอืม อืมเออเออไม่เจ็บหรอกเนาะ ไม่เจ็บหรอกเจ๊อืมผมไม่เจ็บหรอกเจ๊อืม เป็นนางมารเหรออืม อืมอืมเป็นนางมารเหรอ บอกอืม อะไรมาเนาะอืมอืมอืม อืมไม่โดนโอ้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 ไม่โดนเหรอโอ้โอ้อืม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  โจมตีอะไรโจมตีอากาศเฉยเลยโอ้ ไม่โดนนะครับ สงสัยมันต้องใช้ท่าไม่ตายแล้วล่ะ มาสิ น้ำลายเต็มจอหมดแล้วเว้ย อุ้ยเจ็บ ไม่อยู่ เนี่ย
หมอ
เนี่ย แก ชนะแล้วเนี่ย เฮ้ยได้สามดาวด้วย สามดาว
ก็หลอกน้องข้าวหอม
โอเคได้ของเด็ก
เล่นเกมเยอะ
เนี่ยโอเคฮะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ก็ลงให้น้องกินไม่เข้า
ฮะบาย เออแต่อย่าลืมกดติดตามเรียกทั้งหมดด้วยนะแล้วกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็
ก็หลอกเอาน้อง
กดไลค์ ให้ด้วยนะครับนี่แหละ บาย ไปเจอกันใหม่ บาย
ไปเอานมมา